สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ไขรหัสชะตานะคะ วันนี้อยากจะชวนมานึกภาพตามกันดูค่ะ เป็นภาพของตาชั่งอันหนึ่ง แต่ว่าไม่ใช่ตาชั่งที่หยุดนิ่งสมบูรณ์แบบนะคะ
ครับ ไม่ใช่ภาพที่ทุกอย่างเท่ากันเป๊ะ แต่เป็นภาพของตาชั่งที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา
ใช่เลยค่ะ ข้างหนึ่งค่อยๆ ถูกกดลง และอีกข้างก็ค่อยๆ ยกตัวขึ้นอย่างช้าๆ มันคือการปรับสมดุลที่ไม่เคยหยุดนิ่งเลย
ซึ่งภาพนี้สะท้อนชีวิตของชาวราศีตุลในปี 2569 ได้ชัดเจนมากครับ ไม่ใช่ปีแห่งความสมดุลที่ได้มาง่าย ๆ แต่เป็นปีแห่งการรักษาสมดุลท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่
เหมือนเป็นปีที่จักรวาลจะยื่นข้อเสนอที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบหลายปีมาให้ แต่ก็มาพร้อมกับบททดสอบที่หนักหน่วงที่สุดไปพร้อม ๆ กันเลย
ถูกต้องครับ มันคือความตึงเครียดที่งดงามระหว่างพลังสองขั้วที่ยิ่งใหญ่จริง ๆ พลังหนึ่งคือการขยายตัวแบบไร้ขีดจำกัดเลย ส่วนอีกพลังก็คือการบีบอัด สร้างวินัยอย่างเข้มข้นมาก
ฟังดูไม่เหมือนการต่อสู้กันนะคะ
ๆ ไม่ใช่เลยครับ แต่เป็นการทำงานร่วมกันเพื่อหล่อหลอมชีวิตขึ้นมาใหม่ เหมือนช่างตีดาบที่ต้องเผาเหล็กให้ร้อนแดง แล้วก็ใช้ค้อนหนักๆทุบตี สลับกันไป เพื่อให้ได้ดาบที่แข็งแกร่งและคมที่สุด
เป็นภาพที่ชัดเจนมากเลยค่ะ เหมือนกับว่าจักรวาลกำลังจะมอบโอกาสที่ยิ่งใหญ่ให้ แต่ก็มีเงื่อนไขว่าเราต้องแข็งแกร่งพอที่จะรับมันให้ได้ด้วย งั้นเรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าสถาปัตยกรรมของดวงดาวในปีนี้ ใครคือผู้เล่นหลักในสนามพลังงานนี้คะ
ผู้เล่นหลักคนแรกที่สาดแสงเจิดจ้าที่สุด ก็คือดาวพฤหัสบดีครับ หรือที่เรารู้จักกันในนาม ดาวแห่งโอกาสและปัญญา
ค่ะ ในช่วง 5 เดือนแรกของปี ตั้งแต่มกราคมถึงพฤษภาคม ดาวพฤหัสจะโคจรอยู่ในราศีเมถุน ซึ่งเป็นภพที่เกี่ยวกับการเดินทาง การเรียนรู้ การเปิดโลกทัศน์สำหรับชาวตุลโดยตรงเลย
เหมือนเป็นช่วงเวลาของการเตรียมตัว เตรียมอาวุธให้พร้อมก่อนจะเข้าสู่สนามรบจริง การเรียนรู้ในช่วงนี้จะมีความหมายพิเศษกว่าปกติไหมคะ พิเศษกว่ามากครับ มันไม่ใช่แค่การเรียนในตำรา แต่คือการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์จริงเลย การเดินทาง การเข้าคอร์สสั้น ๆ หรือแม้แต่การนั่งคุยกับคนใหม่
อ๋อ
ๆ ใช่ครับ สิ่งเหล่านี้อาจจะนำมาซึ่งกัลยาณมิตรคนสำคัญ เป็น connection ที่จะไม่ได้จบแค่ผิวเผิน แต่จะกลายเป็นเครือข่ายที่เกื้อหนุนกันไปอีกนานเลยครับ
แต่ทั้งหมดนี้เป็นแค่การอุ่นเครื่องเท่านั้นใช่ไหมคะ
เป็นเพียงการอุ่นเครื่องครับ เพราะจุดเปลี่ยนที่แท้จริง จุดที่เปลี่ยนเกมของทั้งปีเลย จะเกิดขึ้นในวันที่ 2 มิถุนายน 2569
วันที่ 2 มิถุนายน เกิดอะไรขึ้นในวันนั้นคะ ถึงกับเป็นวันพลิกชะตาเลย
ในวันนั้นนะครับ ดาวพฤหัสบดีจะเคลื่อนย้ายตัวเองเข้าสู่ราศีกรกฎ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ทรงพลังที่สุดในรอบ 12 ปี ที่เราเรียกว่าตำแหน่งมหาอุจจุด
มหาอุจุด คือทรงพลังที่สุดในรอบ 12 ปีเลยเหรอคะ
ใช่ครับ และที่สำคัญที่สุดคือตำแหน่งนี้สำหรับชาวตุลมันเกิดขึ้นในเรือนการงาน หรือภพกัมมะพอดีเป๊กเลย
โอ้โห
ลองนึกภาพตามนะครับ เหมือนประตูบานใหญ่ที่ปิดตายมานาน จู่ๆก็ถูกเปิดออกกว้าง พร้อมกับมีสปอตไลท์ส่องลงมาที่เราคนเดียว มันคือสัญญาณไฟเขียวที่ชัดเจนที่สุดสู่ความสำเร็จในหน้าที่การงานเลยครับ
โอกาสเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง โปรเจกต์ในฝัน
ทุกอย่างจะถูกหยิบยื่นมาให้ครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยเมินเฉยก็จะหันกลับมามองเห็นคุณค่า และให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่
ฟังดูเหมือนเป็นช่วงเวลาที่ทุกอย่างเข้าข้างไปหมดเลยนะคะ แต่จากภาพตราชั่งที่เราคุยกันตอนต้น พอด้านหนึ่งถูกยกขึ้นสูงขนาดนี้ มันก็ต้องมีพลังอีกด้านที่คอยถ่วงน้ำหนักเอาไว้ด้วย อะไรคือพลังที่ทำหน้าที่นั้นคะ
พลังถ่วงดุลนั้นก็คือดาวเสาร์ครับ ผู้ตรวจสอบบัญชีแห่งกรรมที่เยือกเย็นและเที่ยงตรง ตลอดทั้งปี 2569 ดาวเสาร์จะยังคงสถิตอยู่ในราศีมีน
ซึ่งตำแหน่งนี้สำหรับชาวตุล
เป็นเรือนที่เรียกว่าภพอริครับคำว่าอริในที่นี้หมายถึง อุปสรรค ปัญหาที่เราอาจจะมองไม่เห็น ศัตรูในคราบมิตรหนี้สิน แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยคือสุขภาพครับ
ความสำเร็จในการงานเปิดกว้าง ประตูอีกบานที่นำไปสู่ความรับผิดชอบอันหนักอึ้ง ความเครียด และปัญหาสุขภาพก็เปิดรออยู่เหมือนกัน
เป็นแพ็กเกจที่มาคู่กันเสมอครับ ยิ่งตำแหน่งสูงขึ้น ความรับผิดชอบก็ยิ่งหนักหน่วง ยิ่งโปรเจกต์ใหญ่ขึ้น ความเครียดก็ยิ่งสะสมเป็นเงาต่ำตัว
แล้วดาวเสาร์จะทดสอบเราในเรื่องไหนเป็นพิเศษคะ
โดยเฉพาะเรื่องสุขภาพเลยครับ ซึ่งเป็นจุดเปราะบางที่สุดของปีนี้เลยก็ว่าได้ ระบบกระดูก ฟัน ข้อต่อต่าง
รวมถึงความเครียดที่ส่งผลโดยตรงต่อระบบย่อยอาหารด้วยใช่ไหมคะ
ๆ ใช่เลยครับ ประเด็นนั้นสำคัญมาก ความเครียดจะลงกระเพาะลงลำไส้ได้ง่ายมาก ดังนั้นการรักษาสมดุลระหว่างการทำงานหนักกับการพักผ่อนให้พอเนี่ย จึงไม่ใช่ทางเลือกอีกต่อไป แต่เป็นเงื่อนไขของความสำเร็จในปีนี้เลย
น่าคิดมากค่ะ เหมือนจักรวาลกำลังบังคับให้ชาวตุลต้องนิยามคำว่าความสำเร็จใหม่ ไม่ใช่แค่การมีตำแหน่งใหญ่โต แต่คือการไปถึงจุดนั้นได้โดยที่ร่างกายและจิตใจไม่พังไปเสียก่อน แล้วในมุมอื่นของดาวเสาร์มีด้านดีอยู่บ้างไหมคะ
มีแน่นอนครับ และเป็นของขวัญที่ล้ำค่ามากด้วย ในมุมของการเงิน ดาวเสาร์ในตำแหน่งนี้จะมอบสุดยอดวินัยทางการเงินมาให้
โอ้ดีเลยค่ะ
ครับ มันคือพลังแห่งความอดทน และความรอบคอบ ที่จะทำให้ปี 2569 เป็นปีทองของการชำระสะสางหนี้สินเก่าๆ ให้หมดไปได้ ใครที่มีหนี้บัตรเครดิตหนี้บ้านหนี้รถ ปีนี้คือโอกาสที่ดีที่สุด ที่จะปลดแอกตัวเองให้เป็นอิสระทางการเงินได้สำเร็จครับ
เป็นการสร้างรากฐานที่มั่นคงจากภายใน เพื่อรองรับความสำเร็จภายนอกที่กำลังจะเข้ามานั่นเอง
ถูกต้องครับ
นอกจากดาวพฤหัสกับดาวเสาร์ที่เป็นคู่เอกแล้ว ยังมีดาวดวงอื่นที่เข้ามาเป็นตัวแปรสำคัญอีกไหมคะ
มีอีกสองดวงที่ต้องจับตาครับ คือราหูที่ยังคงสร้างภาพลวงตาในเรื่องข้อมูลข่าวสารคำพูด สัญญาต่างๆ ต้องระวังความลับที่อาจรั่วไหลจากการไว้ใจคนผิด
ค่ะ
และอีกดวงคือดาวอังคารที่จะเข้ามาเป็นเหมือนตัวกระตุ้นในช่วงต้นปี ทำให้มีไฟ มีความขยันขันแข็ง แต่อาจนำไปสู่ความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน ในเรื่องผลประโยชน์ที่ไม่ลงตัวได้ง่าย ๆ เหมือนกันครับ
พอเห็นภาพรวมของพลังงานที่ซับซ้อนแบบนี้แล้ว ทีนี้เราลองเอาพลังงานเหล่านี้มาวางลงบนปฏิทินของชีวิตกันดีกว่าค่ะ ว่าการเดินทางตลอดทั้ง 4 ไตรมาสของปี 2569 จะมีหน้าตาเป็นอย่างไรบ้าง เริ่มจากองค์แรก มกราคมถึงมีนาคม จะเป็นฉากแบบไหนคะ
องค์แรกคือการหว่านเมล็ดพันธุ์ในความเดียวดายครับ เป็นช่วงที่พลังงานของดาวอังคารเข้ามาเสริมทำให้ไฟในการทำงานลุกโชน จะได้รับมอบหมายโปรเจกต์ใหญ่ที่ท้าทายความสามารถ
แต่ในขณะเดียวกันก็อาจจะรู้สึกโดดเดี่ยว
ใช่ครับ แม้จะอยู่ท่ามกลางผู้คนมากมาย แต่กลับรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจวิสัยทัศน์หรือความคิดที่ล้ำหน้าของเราจริง ๆ เป็นความรู้สึกของการต้องแบกรับภาระหนักไว้คนเดียว ข้อควรระวังที่สุดในช่วงนี้คือความใจร้อนวู่วาม ที่อาจนำไปสู่ความผิดพลาดเล็ก ๆ น้อยๆได้
เป็นช่วงเวลาของการพิสูจน์ตัวเองจริง ๆ นะคะ ต้องอดทนทำงานหนักไปเงียบ ๆ แล้วพอเข้าสู่ไตรมาสที่ 2 เมษายนถึงมิถุนายน ซึ่งเป็นช่วงคาบเกี่ยวกับการย้ายครั้งสำคัญของดาวพฤหัส สถานการณ์จะเริ่มเป็นอย่างไรคะ
ไตรมาสที่ 2 คือองค์แห่งจุดเปลี่ยนแห่งโชคชะตาครับ โดยเฉพาะเดือนเมษายนจะเป็นช่วงเวลาทองของการเจรจา การนำเสนอผลงาน การเซ็นสัญญาต่างๆ จะสำเร็จลุล่วงได้อย่างง่ายดาย
วาทศิลป์จะทรงพลังเป็นพิเศษ
ทรงพลังมากครับ พูดอะไรก็มีคนเชื่อถือ แต่มันมีความท้าทายซ่อนอยู่เหมือนกัน ในช่วงรอยต่อของเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายน ก่อนที่ดาวพฤหัสจะย้ายจริง อาจเกิดความลังเลใจครั้งใหญ่ขึ้นมาได้
เป็นความลังเลใจในตัวชาวตุลเองเหรอคะ
ใช่ครับ เป็นความไม่แน่ใจว่าทางที่เลือกนั้นถูกหรือไม่ ซึ่งความไม่กล้าตัดสินใจในจังหวะสำคัญนี้ อาจทำให้เสียโอกาสทองไปอย่างน่าเสียดายเลย
พอผ่านจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ในวันที่ 2 มิถุนายนไปแล้ว ก็เข้าสู่ไตรมาสที่ 3 กรกฎาคมถึงกันยายน นี่คงเป็นช่วงที่พลังของดาวพฤหัสบดี ในตำแหน่งมหาอุจจุ จะแสดงอานุภาพเต็มที่แล้วใช่ไหมคะ
ถูกต้องที่สุดครับ นี่คือองค์ที่เรียกว่ายุคทองแห่งการเติบโต เป็นช่วงเวลาที่พีคที่สุดของปีในเรื่องการงานอย่างไม่ต้องสงสัยเลย ความก้าวหน้าจะปรากฏให้เห็นเป็นรูปธรรมชัดเจนมาก
ชื่อเสียง การยอมรับ คำชื่นชม จะหลั่งไหลเข้ามา
ครับ แต่เมื่อแสงสปอตไลท์ส่องมาที่เราเต็มๆ เงาของเราก็จะทอดยาวและชัดเจนขึ้นเช่นกัน ต้องระวังคำพูดที่อาจถูกนำไปบิดเบือน หากมีคู่แข่งหรือคนที่ไม่หวังดีปรากฏตัวขึ้นมา กลยุทธ์ที่ดีที่สุดคือความนิ่งครับ
ไม่ต้องตอบโต้
ไม่ต้องครับ ให้ใช้ผลงานเป็นเครื่องพิสูจน์ และสุดท้ายคู่แข่งเหล่านั้นจะแพ้ภัยตัวเองไปในที่สุด
และแล้วก็เดินทางมาถึงองค์สุดท้ายไตรมาสที่ 4 ตุลาคมถึงธันวาคม ช่วงเวลาแห่งการเก็บเกี่ยวผลผลิต
ใช่ครับ องค์สุดท้ายคือ การเฉลิมฉลองและกลับสู่สมดุลภายใน ความพยายามทั้งหมดที่ทุ่มเทมาตลอดทั้งปี จะผลิดอกออกผลอย่างเป็นรูปธรรมในช่วงนี้ จะได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการ
บรรยากาศในที่ทำงานก็จะผ่อนคลายขึ้น
และที่สำคัญ บรรยากาศในครอบครัวก็จะอบอุ่นเป็นพิเศษ มีเกณฑ์ได้จัดงานมงคลในบ้าน เป็นช่วงเวลาที่จักรวาลกำลังบอกให้เราหันกลับมาดูแลจิตใจ ฝึกสมาธิ เพื่อเตรียมจิตวิญญาณให้พร้อมสำหรับบทต่อไปของชีวิตครับ
เรื่องราวทั้ง 4 องค์นี้เข้มข้นมากเลยค่ะ ทีนี้เราลองมาเจาะลึกลงไปในแต่ละมิติของชีวิตกันบ้าง เริ่มจากไฮไลท์ของปีอย่างเรื่องการงานและภาวะผู้นำ ดูเหมือนว่าปีนี้ชาวตุลจะถูกผลักดันให้ต้องสวมหมวกผู้นำอย่างเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะ
หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับ ปี 2569 จะเป็นปีที่สถานการณ์บีบให้ชาวตุลต้องก้าวขึ้นมารับบทบาทผู้นำ ไม่ว่าจะเป็นผู้นำทีม ผู้นำโปรเจกต์ หรือแม้แต่การเป็นผู้นำทางความคิดในองค์กร
แต่ภาวะผู้นำในแบบของชาวตุลจะไม่ใช่การสั่งการแบบเผด็จการใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับ แต่เป็นการใช้ทักษะการประสานงาน การไกล่เกลี่ย ซึ่งเป็นพรสวรรค์โดยธรรมชาติให้เป็นประโยชน์สูงสุด ต้องเน้นการทำงานเป็นทีม และมีอีกกุญแจสำคัญเลยคือ การเปิดรับเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามาช่วยในการทำงาน
เพราะภาระงานจะหนักมาก
หนักมากครับ การใช้เครื่องมือที่ถูกต้องจะช่วยลดแรงลงได้เยอะ และที่สำคัญความคิดสร้างสรรค์ในปีนี้สามารถต่อยอดเป็นรายได้จริงได้ โดยเฉพาะธุรกิจออนไลน์ หรือการทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ มีเกณฑ์เดินทางไกลเพื่อการงานด้วยครับ
เมื่อการงานพุ่งทะยานขนาดนี้ เรื่องการเงินก็น่าจะดีตามไปด้วย แต่จากที่เราคุยกันเรื่องดาวเสาร์ที่คอยถ่วงดุลอยู่ มันมีความซับซ้อนอะไรซ่อนอยู่ในเรื่องการเงินไหมคะ
มีความซับซ้อนที่น่าสนใจมากครับ กระแสเงินสดจะหมุนเวียนคล่องตัวขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แต่กุญแจสำคัญของปีนี้คือ ห้ามพึ่งพารายได้จากทางเดียวโดยเด็ดขาด
ต้องมีรายได้หลายทาง
ครับ ดาวพฤหัสบดีจะส่งเสริมให้เกิดงานเสริม หรือการนำงานอดิเรก ความชอบส่วนตัว มาสร้างเป็นรายได้ที่ 2 ที่ 3 ได้อย่างโดดเด่นสำหรับการลงทุนการมองการไกลในอสังหาริมทรัพย์ และการออมในรูปแบบที่จับต้องได้อย่างทองคำจะให้ผลตอบแทนที่ดีและมั่นคง
แล้วสิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยงเด็ดขาดเลยคืออะไรคะ
คือการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงแบบเก็งกำไรระยะสั้นหรือการเสี่ยงโชคทุกรูปแบบครับ และจุดอ่อนที่สุดของชาวตุลที่ต้องระวังเลยก็คือ ความใจอ่อน
อ๋อ เรื่องการให้ยืมเงิน
ใช่ครับ ต้องระวังเรื่องการให้คนอื่นหยิบยืมเงิน หรือการไปเซ็นค้ำประกันให้ใคร เพราะมีเกณฑ์สูงมากที่จะนำความเดือดร้อนมาให้ และไม่ได้คืน ต้องใช้เหตุผลนำหน้าอารมณ์ในเรื่องเงินเสมอเลยครับ
มาถึงเรื่องของหัวใจกันบ้างค่ะ เมื่อคนเราประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน มีความมั่นใจมากขึ้น เสน่ห์ก็มักจะเปล่งประกายออกมาเป็นพิเศษ ปีนี้จะเป็นแบบนั้นไหมคะ
จะเป็นแบบนั้นอย่างชัดเจนเลยครับ เสน่ห์ของชาวตุลจะโดดเด่นมากในปีนี้สำหรับคนโสด มีโอกาสสูงที่จะได้พบรักในที่ทำงานหรือจากการติดต่องาน
อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือลูกค้า
เป็นไปได้หมดเลยครับ และอีกเกณฑ์ที่น่าสนใจคือ การได้พบรักกับคนต่างวัย อาจจะแก่กว่าหรือเด็กกว่าพอสมควร แต่มีคำเตือนสำคัญ ดอกจันไว้เลยคือ ต้องระวังรักซ้อน หรือการเข้าไปพัวพันกับคนที่มีเจ้าของแล้วอย่างเด็ดขาดครับ
แล้วสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วล่ะคะ พลังงานที่เข้มข้นของปีนี้จะส่งผลต่อความสัมพันธ์อย่างไร
สำหรับคนมีคู่ ความสัมพันธ์จะถูกทดสอบ แต่ก็จะมั่นคงขึ้นมากครับ เป็นปีที่เหมาะจะวางแผนอนาคตร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นการแต่งงาน การซื้อบ้าน หรือการมีบุตร กุญแจสำคัญคือการประนีประนอมและการให้อภัย
แต่ก็อาจจะมีบททดสอบเก่าๆกลับมาด้วย
ใช่ครับ คนรักเก่าในอดีตอาจจะกลับมาติดต่อ ซึ่งตรงนี้ต้องใช้สติและปัญญาในการพิจารณาให้ดีว่า การกลับมาของเขานั้นเพื่ออะไร
ฟังดูเหมือนทุกมิติของชีวิตเต็มไปด้วยโอกาสและความท้าทาย แต่ทั้งหมดนี้ก็ตั้งอยู่บนฐานที่เปราะบางที่สุด นั่นก็คือเรื่องสุขภาพที่เราย้ำกันมาตลอด
ถูกต้องครับ สุขภาพกายและจิตคือฐานรากของทุกสิ่งในปีนี้จริง ๆ ความเครียดจากการทำงานจะส่งผลโดยตรงต่อระบบย่อยอาหาร กระเพาะ ลำไส้ อาจมีอาการกรดไหลย้อน หรือลำไส้แปรปรวนได้ง่าย
รวมถึงอาการปวดหัวไมเกรนด้วย
ใช่ครับ จะเข้ามารบกวนบ่อยขึ้น ดังนั้นการฝึกสมาธิ การทำโยคะ หรือการหาเวลาอยู่กับความเงียบบ้าง จึงไม่ใช่ทางเลือก แต่เป็นทางรอดของปีนี้เลยครับ
มีเคล็ดลับอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
มีครับ สถานที่พักผ่อนที่ดีที่สุดที่จะช่วยปรับสมดุลพลังงานของชาวตุลได้คือ การพาตัวเองไปอยู่ใกล้ริมน้ำครับ ไม่ว่าจะเป็นทะเล แม่น้ำ น้ำตก ก็จะช่วยเยียวยาและชาร์จพลังงานได้อย่างน่าอัศจรรย์
พอเราเข้าใจทั้งแผนที่และสภาพอากาศของปี 2569 แล้ว ทีนี้เราจะเตรียมเครื่องมือหรือปรับตัวอย่างไรเพื่อจะรับมือกับพายุ และคว้าโอกาสทั้งหมดมาได้ กลยุทธ์ในการเสริมดวงชะตาควรเป็นอย่างไรคะ
เราสามารถใช้เครื่องมือที่เป็นรูปธรรม เพื่อช่วยปรับจูนพลังงานได้ครับ เริ่มจากเรื่องใกล้ตัวอย่างสีมงคล ปีนี้คือ สีฟ้าเข้ม ที่สื่อถึงสติปัญญาและความสงบ และสีเขียวเหนี่ยวทรัพย์ที่สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์
แล้วพวกอัญมณีหรือเครื่องประดับล่ะคะ
อัญมณีคู่บารมีคือไพลินครับ และเครื่องประดับที่ทำจากเงิน จะช่วยดึงดูดและสะท้อนพลังงานดีๆ เข้ามาหาตัวเราได้
ในแง่ของสภาพแวดล้อมอย่างฮวงจุ้ยบ้าน หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรบูชาล่ะคะ
ทิศมงคลของปีคือทิศตะวันตกครับ อาจจะจัดโต๊ะทำงานให้หันไปทางทิศนั้น การปรับปรุงบ้านให้โปร่งโล่ง ติดตั้งน้ำพุหรือโมบายลมเพื่อกระตุ้นพลังงานก็เป็นสิ่งที่ดี
ส่วนสู่ศักดิ์สิทธิ์ที่แนะนำ
แนะนำให้บูชา พระแม่ลักษมี เทวีแห่งความมั่งคั่ง ความรักและความงาม และอีกองค์คือ พระพรหมซึ่งเป็นเทพแห่งการสร้างสรรค์ และความสำเร็จในหน้าที่การงานครับ
แล้วในเรื่องของการทำบุญ ควรจะเน้นไปในด้านไหนเป็นพิเศษคะ
ควรเน้นการทำบุญที่เกี่ยวกับแสงสว่างและปัญญาครับ เช่น การถวายหลอดไฟ เติมน้ำมันตะเกียง หรือการบริจาคหนังสือ ทุนการศึกษา เพราะมันสอดคล้องกับพลังของดาวพฤหัส ที่จะช่วยให้เรามีสติปัญญาที่เฉียบแหลม มองเห็นโอกาสได้ก่อนใคร
สุดท้ายนี้มีคำแนะนำด้านการพัฒนาตนเองเพื่อต้อนรับปีที่ยิ่งใหญ่นี้ไหมคะ
ปีนี้เป็นปีที่ต้องอัปเกรดตัวเองในทุกมิติเลยครับ การลงทุนกับตัวเองให้ผลตอบแทนคุ้มค่าที่สุด การดูแลบุคลิกภาพ การแต่งกายให้ดูดีสะอาดสะอ้าน จะช่วยเสริมความมั่นใจได้มาก
เปลี่ยนทรงผมใหม่ก็ช่วยได้นะคะ
ช่วยได้มากเลยครับ และที่สำคัญที่สุดคือ ปีนี้เหมาะมากที่จะกลับไปเป็นหนอนหนังสืออีกครั้ง การอ่านหนังสือ ฟังพอดแคสต์ หรือลงเรียนคอร์สสั้นๆ จะเป็นการเปิดประตูสู่โลกใบใหม่ แต่เหนือสิ่งอื่นใดครับ เกราะป้องกันที่ดีที่สุดเลยก็คือ ทัศนคติเชิงบวก ความซื่อสัตย์และความใจเย็นครับ
สรุปแล้วปี 2569 สำหรับชาวราศีตุลจึงไม่ใช่แค่ปีแห่งการเปลี่ยนแปลงภายนอก แต่เป็นปีแห่งการปฏิวัติภายในอย่างแท้จริงเลยนะคะ มันคือเบ้าหลอมที่จะหล่อหลอมตัวตนของเราขึ้นมาใหม่ ให้แข็งแกร่งและงดงามยิ่งกว่าเดิม
ครับ กุญแจสำคัญไม่ได้อยู่ที่การรอคอยโชคช่วย แต่อยู่ที่ความสามารถในการประคองตราชั่งแห่งชีวิต ให้แกว่งไกวอย่างสมดุล สมดุลระหว่างการรุกไปข้างหน้า และการหยุดพัก ระหว่างการใช้เหตุผลและการรับฟังเสียงของหัวใจ
หากทำได้ปีนี้ก็จะเป็นปีแห่งความสำเร็จที่สมดุลและยั่งยืนอย่างแท้จริง
และมันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราได้ขบคิดต่อนะครับ เรามักจะมองหาจุดสมดุลที่สมบูรณ์แบบที่ทุกอย่างหยุดนิ่งและลงตัว แต่ถ้าหากว่าสมดุลที่แท้จริงไม่ใช่สภาวะที่หยุดนิ่งหรอกครับ แต่คือศิลปะแห่งการปรับเปลี่ยนอย่างไม่หยุดหย่อน
ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วจะมีการปรับเปลี่ยนเล็กๆ อะไรบ้างที่เราจะเริ่มทำได้ตั้งแต่วันนี้ เพื่อเริ่มต้นฝึกฝนศิลปะแห่งการปรับเทียบตราชั่งแห่งชีวิตของเราเองสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่กับการค้นพบครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ